มาถึงคุณกฤษดานะครับมีภูมิแพ้
ครับ ครับ
กระเพาะ
ครับ
ไมเกรน
ใช่ครับ
แต่อายุเพิ่ง24เองนะ
ครับ
ทำไมน้องเป็นเยอะจังเลย
ตัวภูมิแพ้เนี่ยเป็นมาตั้งแต่เด็ก
แพ้อะไรครับ
เป็นแพ้อากาศ ก็คือจะแพ้อากาศอากาศร้อนอากาศหนาวฝน
อากาศร้อน
แพ้หมดเลยจะเป็นหวัดเป็นไข้ไปหมดเลย
คือมีอากาศแปรปรวนปุ๊บ
ใช่
คุณจะมีพฤติกรรม
รู้สึกคือจะจามก่อนอันดับแรกคือจะจามมาก่อนละ
จาม
จามไปหนักๆเข้า ตัวร้อน
มีไข้ไหม
มีครับ
มีไข้ตัวร้อน
ใช่ ถ้าถึงขั้นแบบนอนซมเป็นอาทิตย์ไปเลย
ทำงานไม่ได้
ตอนนั้นช่วงนั้นเป็นสมัยเรียนเด็กๆเลย
อ๋อตั้งแต่เล็กเลย
จะเป็นเด็กเป็นเล็กๆเลยตั้งแต่ถ้าจำได้ก็น่าจะ6-7 ขวบ
แพ้หมดเลย
แม้กระทั่งกลิ่นน้ำหอมที่เป็นกลิ่นน้ำหอมกลิ่นผมจะแพ้กลิ่นกุหลาบ หลักๆคือกลิ่นกุหลาบเลย
เออ
ผมใกล้ไม่ได้
อืม อืม
ก็จะจามถึงขั้นปวดหัว
รุนแรงอย่างนั้นเลย
ใช่เพราะว่าเราทำงานเนี่ยเราเจอคนเยอะแยะอยู่แล้วคนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาก็ใช้
กฤษดาทำงานอะไรครับ
น้ำหอม ปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานร้านขายไอศกรีม
พนักงานร้านขายไอศกรีม
ครับผม
นะฮะพอเจอเกสรโดยเฉพาะกลิ่นดอกกุหลาบ
ครับ
ก็จะแพ้
ก็คือจะเป็นน้ำหอม
แล้วมันเลือกไม่ได้นี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เพราะเวลามีลูกค้ามาเขาใส่น้ำหอมกลิ่นอะไรมาไม่รู้เราก็
ใช่ หลายชนิดเลย
ใครถือช่อดอกไม้มาเราก็แพ้
ทุกอย่างเลย ใช่
โอ้โหแล้วทำเกี่ยวกับอาหารการกิน
ครับ
มาไอจามมันก็
อ่าแต่ก่อนนู้น
เสียบุคลิก
ช่วงนั้น ผมทำงานที่กรุงเทพคือผมจะทำงานร้านอาหาร
อืม
เราจะอยู่ข้างหลังละภาพปากมีโอเคจบ
อ๋อ
ตอนนั้นไม่มีปัญหา
ถ้าอยู่ข้างหน้าก็ไม่ได้
ใช่แต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว
อืม
ปัจจุบันไม่เป็นแล้ว
เพราะอะไร
เพราะบิมครับ
อืมเดี๋ยวก่อนอะเลยเดี๋ยวกระเพาะไปก่อนไปกระเพาะ
ก็เพราะเป็นช่วง5 ปีถึง6 ปีที่แล้ว
ครับ
คือปกติคนที่ทำงานในห้างสรรพสินค้า จะทำงานตั้งแต่11 โมงก็จะเลิกทีก็4
อ่าฮะ
ทุ่ม5 ทุ่ม ผมจะได้กินข้าวเช้าก็คือ บ่าย3 โมงถึง4 โมง คือข้าวเช้าของผม
โอ้
แล้วก็จะได้กินข้าวกลางวันก็คือ4 ทุ่มถึง5 ทุ่มจนสภาพเป็นแบบนี้ครับ เพราะว่ากินอาหารตอนกลางคืน
เดี๋ยว คือเช้าคุณตื่นกี่โมง
เช้าตื่นมาก็คือจะ10 โมง
ตื่น10 โมงเข้างาน 11 โมง
เริ่มทำงาน ใช่
ก็ไม่มีเวลาทานข้าวเช้าอยู่แล้ว
ใช่
ก็มานับเช้าของคุณเป็นบ่ายสาม
3 โมง4 โมงประมาณนั้น
แล้วมานับกลางวันเป็น4 ทุ่ม
รอบ 4 ทุ่มถึง5 ทุ่มแล้วแต่เลิกงาน
แล้วมีข้าวเย็นด้วยไหม
ไม่มีก็คือจบแล้วก็นอนยาว
ก็วันละสองมื้อเอ้ยก็น่าจะผอมนะ
ใช่ ก็มันไม่ผอมนะครับเพราะมันกินกลางคืนมันไม่ได้ไปไหน
เอออาจารย์ครับพฤติกรรมแบบนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่น้องกฤษดาคนเดียวนะมีคนทำงานอย่างเงี้ยเยอะมาก คือเนื่องจากกะเวลาทำงานกับ นาฬิกาของชีวิตมันเปลี่ยนไป
ร่างกายก็คงจะสับสนอลหม่านนะคะ
ครับ
เพราะว่าโดยปกติร่างกายคนเราเนี่ย มันจะปรับเอาไว้อยู่แล้วว่าต้องทานอาหาร3มื้อ
อืม
เพราะอันนี้มันขึ้นอยู่กับระดับน้ำตาลในเลือด
ครับ ครับ
นะคะร่างกายจะพยายามควบคุมให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยอยู่ในระดับที่ปกติที่สามารถเอาไปใช้เป็นพลังงานได้
อืม ครับ
ทีนี้ เขาบอกว่าช่วงที่พอดีพอดีเนี่ยก็คือการกินอาหารของเรา3มื้อนั่นแหละพอดี
อืม
ทีนี้กลางคืนเราไม่ได้กินเนี่ยใช่ไหมฮะแต่ทำไมเราไม่เป็นอะไรเพราะว่าร่างกายพักผ่อนร่างกายไม่ได้ใช้พลังงาน
อืม
มันก็อยู่ได้ใช่ไหมฮะแต่ตื่นเช้ามาเราต้องรีบกินใช่ไหมฮะเพื่อที่จะมี
อืมฮึ อืม
พลังงานไปใช้
ครับ
ในกิจกรรมต่างๆ
ต่อให้ตารางชีวิตของคนทำงานที่มันเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันเปลี่ยนไป
เนี่ยที่บอกว่าร่างกายก็จะสับสนการหลั่งสารต่างๆในร่างกายมันก็จะเปลี่ยนไปหมด
เพี้ยน
เพี้ยนไปหมดฮะ
สาเหตุนี้ทำให้คนร่างกายไม่แข็งแรงด้วยไหมฮะ
มันก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งด้วย
อืมอืม
แล้วก็อาจจะต่อไปถ้าอายุเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะมีอาการที่เพี้ยนเพี้ยนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโรคตามมา
ครับ เออใช่เพราะว่าผมว่าคนที่ทำงานโดยเฉพาะคนที่ใช้ชีวิตกลางคืน
นะฮะ
พนักงานห้างที่จะต้องทำงานตามกะเวลา
ครับ
จะมีพฤติกรรมในชีวิตที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วไม่ครับ
จริงๆเนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่าตื่นเช้าอีกนิดนึงแล้วพยายามทานอาหารเช้าไว้ก่อน
อืม
นะคะแล้วก็อาจจะช่วยได้แล้วก็ไปทำงาน
จะช่วยได้ ครับ
นะคะห่างไปอีกสัก4 ชั่วโมงเนี่ยเราจริงๆเขาจะต้องมีช่วงพักให้กินข้าวกลางวันสมมติว่าเริ่มงาน
อืม
11 โมงเนี่ยนับไป4 ชั่วโมง ใช่ไหมฮะบ่าย3 โมงต้องได้กินข้าวกลางวันแล้ว
ครับนะฮะอาจจะเลยอ่ะ
นะคะ แล้วก็นับไปอีก4 ชั่วโมง 4 ถึง 5 ชั่วโมงต้องเป็นข้าวเย็นละ
อาจจะต่อเนื่องเพราะว่าไหนจะต้องทำตอนที่เขาคนอื่นเขากินนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะเสร็จแล้วไมเกรนมันรุนแรงแค่ไหนฮะ
ไมเกรนนี่จะช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมาบ่อย
ภูมิแพ้เจอกลิ่นที่แพ้
ครับ
ไมเกรนขึ้นเลย
ก็มาผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมมันมาได้ยังไงแต่ผมไม่เคยทานยาไมเกรน เพราะผมกลัวทานแล้วจะติด
อาจารย์อภัยตอบได้ข้อนี้
จริงๆมันอาจจะเสริมมาจากอาจจะมีสาเหตุเนื่องมาจากอาหารไม่ตรงเวลา เพราะการอดอาหารนี่จะเริ่มต้นด้วยการปวดหัว
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นนานเข้านานเข้ามันปวดบ่อยเข้ามันก็มีอย่างอื่นเข้ามาผสมผสมมันก็กลายเป็นไมเกรนได้
อืมอืม
ครับ
อืมอ่าฮะเสร็จแล้วใครบอกว่าบิมจะช่วยได้
เป็นพี่ที่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนพี่กัญญากร
ครับ
ครับแนะนำมาบอกว่าอ่ะลองทานดู
เฮ้ยแต่ว่าชีวิตคุณทั้งชีวิต
ก็กินยาแก้แพ้อะไรก็ไม่หายนี่ครับ
ลองมาตั้งหลายอย่างแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ครับ
เออ
ก็ลองดูไหนๆก็ลองแล้วก็ลองให้เต็มที่
อีกสักอย่างหนึ่ง
อีกสักอย่างหนึ่ง
เขาบอกไหมว่ามันทำจากอะไรฮะ
เขาก็บอกทำมาจากมังคุดตอนที่รู้จักกันแรกๆก็คือเขาบอกว่า มันเป็นมาจากมังคุด
มังคุด งาดำถั่วเหลือง
งาดำถั่วเหลืองใบบัวบก
เบอร์เออซึ่งเราก็รู้จักมันตั้งแต่เล็กค่ะ
รู้จัก ใช่แต่ไม่ค่อยกิน
แต่ไม่เคยกิน
ไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยกินด้วย
ไม่ใช่ไม่เคยไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยทานอ่าฮะ
คือเด็กๆผมจะไม่ค่อยชอบทานผักผลไม้
อ๋ออ่าฮะ
ผมจะไม่ค่อยแตะเลยเจอผักนิดนิดหน่อยผมเขี่ยเขี่ยเขี่ย ผมเขี่ยทิ้งเป็นไก่เลยเขี่ย
เออเป็นเขามีเจเขี่ยนะนั่นเขี่ยเนื้อสัตว์ออกแต่นี่เขี่ยผักออกนะฮะอ้าวดูเอาไว้ใครที่ไม่ชอบทานผัก <laughs> สุขภาพจะไม่แข็งแรงแบบนี้อ้าวเสร็จแล้วเขาบอกว่าทำมาจากมังคุดฝรั่ง
ครับผม
งาดำบัวบก
ครับ
แล้วมันจะช่วยได้เหรอสงสัยไหม
ก็ถามว่ามันจะช่วยได้ไหมเขาบอกอ่ะไม่ลองจะรู้อ่ะ
เอออาจารย์พิเชษน่าจะเจอคำถามนี้บ่อยตอบว่ายังไงฮะ
บอก ต้องลองถึงจะรู้นะต้องลองถึงอย่างที่ว่ากันนะแต่เราก็บอกว่าไม่ใช่หรอก
เออ
ที่มันจะต้องใช้ได้แล้วเราต้องมีวิทยาศาสตร์ที่อธิบายได้
อืม
นะครับ
อืม
อย่างนี้ก็ถ้าเอาคนมาลองเรื่อยๆแล้วจรรยาบรรณมันของเราก็ไม่มีสิ
ครับ
เราต้องแน่ใจว่าใช้แล้วเขาต้องดีขึ้น
อืม
ถ้าทำแล้วตัวผมเองผมต้องกล้ากินก่อน
ครับ
นะแล้วก็ญาติโกโหติกานะต้องใช้ก็ต้องกล้าใช้คนที่ใกล้ชิดตัวที่สุดบางทีต้องให้เขากินก่อนเผื่อเขาจะเป็นอะไรก่อนอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือพูดง่ายก็คือว่าเราต้องมั่นใจ
เป็นประโยชน์ก่อนนะฮะ
เราต้องมั่นใจครับมั่นใจก่อนแต่แน่ละมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกคนก็กินมาเยอะแยะแล้ว
อืม
ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วก็มีเต็มเพียบอาจารย์อำไพก็รู้นะฮะเราทำวิทยาศาสตร์แบบทะลุปลุกโปร่งว่าสกัดมายังไงแบบวิธีไหนก็แล้วแต่กินเข้าไปแล้วในระยะยาวมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
จนมั่นใจ 100% ยังไม่ได้บอกเลยกินแคปซูลสีเขียวใช่ไหม
สีอะไรฮะ
อ๋อกินจะกินแคปซูลสีเขียวกับน้ำมังคุด
โอเค
สีเขียวกับน้ำมังคุด
ครับ
ใช่
นะครับวันละ
วันละสี่
สี่เลย
น้ำมังคุดหนึ่ง
ครับ
น้ำมังคุดหนึ่งซอง
ครับ
ครับ
และแคปซูล4เม็ด
แคปซูลสี่
ครับ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นเช้ากับเย็น
โอเค
เช้ากับเย็น
ครับ โอเคน้ำมังคุดมันก็ลด TH2 นะครับจากการเพิ่มที่มี TH1 เด่นกว่า TH2 มันก็ไปกด TH2 ไว้แล้วก็ไปเพิ่ม T regulator นะฮะ Treg ซึ่งจะเป็นตัวไปกด TH2 ไว้ไม่ให้มันโผล่ขึ้นมามากเกินไปเพราะฉะนั้นอาการแพ้ภูมิตรงนี้มันจะหายไปจากการกินน้ำคุดอย่างเดียวก็หายได้แต่ถ้ามีการกินสีเขียวควบด้วยนะครับ
ครับ
เรามีการตรวจคนที่กินสีเขียวในห้องแลบ จากการกิน4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู
อืม
เปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับกราฟที่เราได้จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเม็ดเลือดขาว4กลุ่มนะฮะ
ครับ
TH1 TH2 TH17 แล้วก็ Treg สีเหลืองก็คือกลุ่ม เลือด เป็นข้อมูลเลือดของคนที่กินแป้งแคปซูลแป้งสีเขียวก็คือกินแคปซูลสีเขียวของเรา
ครับ
TH1 จะเห็นว่า มันหลั่งสารออกมาที่เราวัดได้เนี่ยเยอะสูงกว่า TH1 สูงกว่าลอง TH2 ก็ไม่สูงบางตัวก็สูงบางตัวก็ลดนะครับ
ครับ
ส่วน TH17 เพิ่มสูงมากเลย T regulator มีเพิ่มสูงขึ้นมันสาเหตุที่ตรงเนี้ยที่ทำให้คุณกฤษดาเนี่ยอาการดีขึ้นก็เพราะว่า 1 TH1 มันเยอะขึ้น T regulator มันก็เพิ่มขึ้นแล้วทั้ง2ตัวเนี่ยมันไปกด TH2 ให้กลับอยู่สภาวะปกติเพราะ TH2 ที่คุณมีมากไปที่เป็นต้นเหตุของอาการทั้งหลายแหล่
ครับ
3อาการ4อาการเนี่ยมันมาจากต้นตอเดียวกันนะฮะเมื่อต้นตอนั้นอ่ะมันหายไปมัน อาการของเราก็ดีขึ้นนะครับ
อืมจากภูมิแพ้
ครับ
กระเพาะไมเกรน
ครับ
อันไหนเห็นผลก่อนเลยฮะ
ภูมิแพ้มาก่อน
ภูมิแพ้ภายในกี่วันดีขึ้นเลยฮะ
ประมาณ2 อาทิตย์
ครับ
เพราะ
ก็ตรงตามที่
ครับ
ผมเริ่มบิมตั้งแต่เดือนตุลาผมเริ่มรู้จักบิมเดือนตุลาปีนี้
ตุลาอ่า
ครับ
ปีที่แล้วปี 56
ปีแล้ว
ครับ
ครับผม ก็ลองใช้ดูใช้ลองดูมาอ่ะประมาณสัก2 อาทิตย์ เอ้ยมันเริ่มใกล้เข้าหน้าหนาว
อ่าใช่ใช่
ทำไมมันไม่มา
เออเพราะปลายปีที่แล้วเนี่ยยังหนาวหนาวหน่อยนะ
มันยังมาเที่ยวกับเราอยู่เลย
อืม
แล้วทำไมเอ้า ไปไหนอ่ะ
อืม
เราความรู้สึกโอเคเราไม่กินไม่กินยาอีกไม่กินเหลืองๆนะไม่กินละ
อ่าเม็ดเหลือง
ครับ
ไอ้พวกที่ อะไรนะยาแพ้ ยาแฮปปี้อะไรพวกเนี้ย
ๆอ่าอ่า
อะไรพวกเนี้ยไม่กินแล้วก็ไม่กิน
ก็ไม่แพ้นี่ใช่ไหม
ก็ไม่มามันไม่มาก็โอเค
อืมอืม
แต่เรื่องกระเพาะ เรื่องกระเพาะก็ยังมีบ้าง
ครับ
ช่วงแรกๆยังมีบ้าง เพราะว่าเรากินข้าวไม่ตรงเวลาอยู่แล้ว
อ่าอ่า
อืม
แต่พอหลังจากนั้นไปสักประมาณ3เกือบเดือน
อืม
เรื่องโรคกระเพาะมันหาย
ชีวิตมีคุณภาพมากขึ้น
มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ครับ
ทำงานสบายกินอิ่มนอนหลับสภาพสมบูรณ์
อ่าเห็นฮะดูจากร่างกายรู้แล้วฮะ
ครับ โอเค ตอนนี้หน้าที่ของผมก็คือว่าเมื่อกี้ภูมิแพ้หายไปแล้ว
ไปหายแล้วครับ
ภูมิแพ้หายไป
แล้วโรคกระเพาะทำไมหายด้วย คนก็ยังเป็นคนหาว่าผมตอบกวนประสาทหรือเปล่าบอกว่าทั้งคู่มันเกิดขึ้นจากต้นตอเดียวกัน
อืม
คือการเกิดจากอาการที่มี TH2 สูงไปทั้งคู่
ครับ
นะครับ เห็นไหมฮะตัวเดียวนะ TH2 ตัวเดียวมันก่อให้เกิดอาละวาดได้หลายอาการเลย
ครับ ครับ
อืม
เพราะหน้าที่ของเราลดมันลงมานะครับ
ครับ
แล้วก็จากตรงนี้นะครับคือ คนที่เป็น นี่คือคนที่กินแคปซูลของเรานะ
ครับ
ก็ ไม่เลือด4กลุ่มอีกทีนะครับ TH1 TH2 TH17 นะครับเวลากินแคปซูลไป4แคปซูล15 วันแล้วตรวจเลือดออกมาเราก็จะพบว่า TH17 มันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ TH1 มันก็เพิ่มขึ้นแล้วทั้งคู่หน้าที่ของมันก็ไปกด TH2
TH2
เพราะฉะนั้นปรับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้มันก็เหมือนกับที่เรารักษาอาการ
ครับ
ภูมิแพ้
อ่าฮะ
นะ เพราะฉะนั้นส่วนเมื่อกี้อะไรนะอะไรที่แล้วก็ไม่เป็นหวัดไม่เป็นหวัด
ครับ ไมเกรน
ไม่เป็นหวัดแล้ว
เมื่อเรามี TH1 สูงมี TH17 สูงเม็ดเลือดขาวทั้งคู่เนี่ยก็เป็นเม็ดเลือดขาวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเรา
อืม
ให้มีสูงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เวลาเชื้อไวรัสเข้ามาไม่ใช่มันไม่เข้านะมันเข้าแต่เข้าไปแล้วมันถูกฆ่าตาย
อืม อ๋อ
เซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมันจัดการ
แข็งแรงกว่า
เหมือนกับเรามีวัคซีนอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเชื้อ H5N1 ที่กำลังจะแพร่ระบาดอยู่ที่เมืองจีนอยู่ที่อเมริกาแคนาดาเนี่ยนะเข้ามาเถอะ
เออ
จะติดคนอื่นแต่ไม่ติดเรา
แต่ก็อย่าไปลองดีกว่านะฮะ
แต่ที่อยากก็อย่างที่ว่าก็กินบิมเข้าไว้บิม 2 เม็ดต่อวัน
ครับป้องกันเอาไว้กันไว้ดีกว่าแก้ครับขอบคุณทั้งสองท่านมากคร
ครับคัรับ
บ
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆ ในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ